ครับตรงที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ คือเขาเรียกว่า กู่กาสิงห์เป็นโบราณสถานเก่าแก่ที่สุดของอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ ตั้งอยู่ ในเขตพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด คำว่ากู่กาสิงห์นะครับคือมันเป็นกู่ที่เป็นสถาปัตยกรรมเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งมีลักษณะศิลปะที่งดงามนะครับ เป็นรูป หินสร้างขึ้นด้วยหิน
แลบลิ้น
<laughs>
เออ
ครับ
ยืนหน่อยดิ แปดสิบ แปดสิบบาท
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 นี่เป็นประตูทางขึ้นด้านหลังของ องค์กู่กาสิงห์นะครับ
แปดสิบ สวยเดียว น้ำละ ยี่สิบนี่นะขาย เออเออเข้าไป ไม่ได้เออเอาชุดนี้หน่อยนี่นะ นี่นะว่ามีคลิป นี่ก็ไหลต้อง มีคลิป แปดสิบบาท แต่ว่ามันเป็น ไม่มีครีมเออ น้ำเพราะอะไรเจ้ามันกินนั่นเดี๋ยวนั้นน่ะ